สวัสดีครับพบกับพวกเรา Brothers on ครัวครับผม
สวัสดีครับ Brothers on ครัวนะครับผม
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
วัดท่าซุงนั่นเอง
ท่าสูงนะครับผม
อ่า
นะครับ เป็นวัดที่ใครที่มาจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยก็คือต้องมาที่นี่จริงๆ
อืม ใครที่อยู่ไทยบ้างใครอยู่ไทยต้องรู้จักใช่ไหม
คือเขา
เป็นแบบกระจกหรือเปล่า
คือวัดท่าซุงเนี่ยเขาจะมีวิหารแก้วร้อยเมตร
อ่า
อ่
ที่แบบประดับด้วย
ใช่
า
แก้วแล้วก็จะมีปราสาททองคำครับที่แบบ
เฮ้ย อ่า
เฮ้ย
ทำเป็นลวดลายไทยเราก็แบบแปะทองคำเปลวสวยสวยเดี๋ยวเราไปดูกัน
อืม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไปโชว์
ครับผม
ครับผมตอนนี้พวกเราก็เข้ามาอยู่ข้างในวิหารกันแล้วใช่ไหมสวยจริงสวยมาก
ใช่
อันนี้คือวิหารอะไรนะ
อันนี้คือวิหารแก้วร้อยเมตรนะครับผมใช่เมตรฮะ
อ่า
ก็คือเนี่ยระระยะทางเนี่ยของในในวิหารเนี่ยคือมันมันยาวร้อยเมตร
ใช่
อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปไหว้กันนะครับ
อ่า ก่อนอื่นต้องไปไหว้นี่ก่อนนะครับพระพุทธชินราชนะครับผมเป็นอย่างแรกเลยเพราะว่าเป็นแบบคล้ายๆ
ครับผม
signature ของที่นี่เลย
แล้วต่อมาต้องไปไหว้หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับผม
อ่า
อ่า
กลับบ้านวันนี้เนี่ย
เขาบอกว่าที่นี่ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มาก
เฮ้ย ครับ
คือคนอุทัยเขาแบบว่านับถือที่นี่เคารพเคารพที่นี่ที่นี่สูงมาก
อืม
ก็เดี๋ยวเราไปไหว้กันก่อนนะครับผมไปเดี๋ยวไปที่พระพุทธชินราชก่อนนะครับ
ทาง ใช่แล้วครับ
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็แบบขอพรกันไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะไปแบบสถานที่ต่อไปถ้าอยากรู้ว่าเป็นที่ไหนเราติดตามนะฮะ
ไปดีกว่าป่ะ
ไปครับ
สวัสดีครับผมแล้วก็ตอนนี้เราก็ไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเราเดินกันเยอะอะเหนื่อยมากแล้วก็นั่งรถนานมากประมาณสี่สิบแปด
ใช่แล้วครับ
มากๆเลย
ชั่วโมงอะกว่าจะถึง
ข้ามจังหวัดกันเลยทีเดียว
แล้ว ใช่แต่ตอนนี้เราก็ถึงที่หมายของเราแล้วนะก็คือที่ไหนเอ่ย
ครับคือ ไล่เขา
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 โอบเรา
โอบเรานะครับ
อบเรา
ครับ
ผม
นะครับ
ไร่เขาอบเรานั่นเอง
อุ้ยพร้อมมากเมื่อกี้อะจังหวะเมื่อกี้คือพร้อม
จริง
สามคน
เลย
พร้อมมากคือพร้อมสุด
สามคน
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำอาหารกันคือเราก็ต้องหาที่พักกันก่อนนะเนาะเราก็ต้องกางเต็นท์นั่นเองอ่าใครยังจำได้ว่า
กางเต็นท์
อี พี ไหนที่เรากางเต็นท์กัน
มันจะดีดใส่หน้าไหมเนี่ยเฮ้ยถ้ามันหลุดออกมาจากตะขอนะคือดีดใส่หน้าเลยนะ
อี พี แรกกลางเป็นยังไงมาดู อี พี นี้ดีกว่าเราจะกลางสำเร็จหรือเปล่า
เอาคนที่ไม่เคยกางเลยดีกว่า
อ่าโอเค
เฮ้ยเอ็มเคยกาง
ไม่
เฮ้ย
ตอนแรก
พี่ยังไม่เคยกาง
ไอตอนแรกไง อี พี แรกที่เอ็มไปด้วยอ่ะ
ไม่เห็นนะ
เอ้ย
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกางให้ดู
เออ ไปดีกว่าเอาเอ็มไป
งั้นเราไปกางเต็นท์กันดีกว่าไป
let's go เดี๋ยวนั่งรอ
ไปเลย <laughs> อันนี้เหรออันนี้คือเต็นท์ปะ
ไม่ไม่สีแดงเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> ระวังเรื่องนี้มีหลายตา
เฮ้ย แปลว่า ยายเจ้าชู้แน่เลย
ทำไมเหรอ
เพราะว่ามีหลายตาเฮ้ยหากันไปตัดดีๆนะฮะช็อตนี้ขอแบบช็อตแรงๆยายเจ้าชู้แน่เลย
เฮ้ย ทำไมเหรอ
เพราะว่ามีหลายตา
ตาแรงๆอะ
แล้ว
พี่ฟ้องนอนตรงขาพี่
เฮ้ย กูยิ่งระแวงหนอนอยู่เนี่ย มึงเอาเต็นท์ไปกางเองเลยมึงกูไม่ทำแล้วคราวที่แล้วกางไปมึงก็ไม่ช่วยเพื่อนมึงเอาเต็นท์ไปกางเอง
ไม่เอา ไม่ผมกลายอะไร
ไม่ทำไม่ทำ
มันคืออะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวคุณขึ้นไปเต้นอยู่บนไม้ท่อนไม้หน่อย ให้กำลังใจฟ้องไงเพลงละ
ชื่อเพลงว่าเธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามา ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง
อะไรวะเนี่ย
จำได้ เราควรวางเฮ้ยอะไร ได้ยังไม่จบทีหนึ่งได้
ครับก็ในระหว่างที่แบบเรารอพวกพี่ๆกางเต็นท์นะครับเราก็จะมาดูวัตถุดิบเนาะวัตถุดิบพวกนี้ก็จะเป็นแบบของที่แบบเหลือๆมาจากอีพี
แต่ละอี
ที่แล้วใช่ที่เราแบบใช้ไม่หมดเนาะ
พี ใช่ใช่
มีใบเตยอันนี้เป็นสันไลครับน่าจะเหลือตั้งแต่ อี พีแรกเลย
เขาเรียกสกอตไบรท์
อ่าขอโทษที
<laughs>
นี่ก็เป็นแป้งแป้งทำลอดช่องนะฮะ
บัวลอย
หรอ
โอเคผิดหมดเลยมึงอ่ะ
จริงไหมเนี่ย ขอบคุณนะเกล็ดขนมปังอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้มิโซะ
อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย
มิโซะ
อันนี้
มิโซะ
ฮะ
มิโซะ
ข้ามไป อันนี้คือเส้นโซบะนะฮะอันนี้แป้งโกกิฮะ
เนี่ย แป้งทอดกรอบ อันนี้เราก็จะมีหมูแล้วก็เต้าหู้นะ มาเดี๋ยวเราไปเตรียมกันทำเมนูกันดีกว่า
ครับ
ใส่เต้าหู้ด้วยนะดังโงะ
ทำไมพี่
เอ้าเต้าหู้เขาใส่ดังโงะกันนะเว้ย
จริงเหรอ
เออจริงๆไม่รู้เหรอ ทำไมไม่มีใครรู้เลยวะ
เราไปกางเต็นท์เราได้นอนแล้วถูกไหม
ใช่ สองตื่นแล้วครับเรา
ตอนนั้นมาคุมอีกชั้นหนึ่ง
จะเป็น almost เอาละครับตอนนี้ก็ทำอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับเชฟ
บอกไปเลย
อันนี้เราจะเป็นทงคัตสึนะครับผม
อ่า
แล้วก็เป็นดังโง
ดังโงดังโงกที่ครึ่งเว
อ๋อ
half way ดังโงก
ครับ half way ครับเพราะว่าถ้าเป็นเป็น full way เนี่ยเราต้องเอาไปย่างอีกแต่ว่าแบบเดี๋ยวเวลาไม่พอเนาะแล้วอันนี้ฮะคืออะไรครับเชฟ
จริงๆแล้วมันคือยากิ
ยากิโซบะ
ยา
แบบ
โซบะ
กิโซบะ
แบบว่า
แบบแห้ง
มีอะไรก็ใส่
ใช่
เพราะว่าเราเอาวัตถุดิบที่เป็นแบบมาทำใช่
จากที่เราแบบเหลือจาก อี พี ต่างๆมานะครับผม
ครับผม
มาชิมกันดีกว่าชิมเลยแต่ตอนนี้พี่อยากชิมดังโงะ
เอออยากชิมดังโงะที่สุดละ
กินยากิโซบะ
อืม
เป็นไง อะไรพูดออกมาทีละคนเลย
อะไรมึงมันคืออะไร
ของมึงทีละคนเลย
มันอร่อย
โปรโมทรสชาติอยู่
ต่อไปจะชิมทงคัตสึ
คือมันก็โอเคเพราะว่าเพราะว่ามันเป็น half way ใช่ไหม ใครบอกว่า
หืมอร่อยมาก
ความจริง
เพราะว่าจริงๆอ่ะเรื่องนี้มันสอนให้เรารู้ว่าเวลาเราจะออกเดินทางไปไหนเราควรไปให้สุดทางไง อันนี้แบบพอเรามาครึ่งทางแล้วแบบเฮ้ยเราแวะปั๊มน้ำมันวะเนี่ย
รู้
จิ้มเยอะๆจิ้มเยอะๆมันจะได้อร่อย
รู้เรื่องเลย
จิ้มเยอะๆเออพูดว่าเป็นยังไง จิ้มเลยทั้งคำ
ติดเหงือกติดฟันไปหมดเลยอ่ะแบบเหนียวอ่ะ
นี่แหละคือดังโงะ
อืม
ก็ไม่ได้เลยคือฟองไม่เคยกินดังโงะฟองเลยไม่รู้ว่ามันต้องเป็นยังไง
มันจะต้องแห้งกว่านี้
แต่ของฟองรสชาติก็เฉยๆอ่ะมันเอาข้าวเหนียวไปปิ้งอ่ะมันเหมือนกินข้าวเหนียวแต่ไม่กินควันอ่ะ
เออ
อืม
อืม
แล้วข้างในมันคือกลิ่นควันเหรอ
กินควันมาจากเต้าหู้เรามีเต้าหู้เราต้องใช้
ด้วยความที่ผมแบบจิ้มชิ้นใหญ่อะแล้วมันแบบอือหือหนืดเต็มปากก็ถือว่าโอเคนะไม่แย่เพราะว่าด้วยความมันเป็น
จืดอ่ะ
half way ไงด้วยความที่แบบคนทำนั่งอยู่ข้างผมด้วยแหละ
แล้วทงคัตสึอะทงคัตสึอะทุกคนทงคัตสึเป็นไง
<laughs> หยอกหยอกอร่อยอร่อย ดีดีสองอันนี้คือดีเลย
อร่อย ใช่สองอันนี้ดี
สำหรับเอ็มนะเอ็มชอบอันนี้ที่สุดเป็นยากิโซบะอะอย่างโทคัตสึเนี่ยข้างในมันเหนียวนิดนึงแต่ว่าก็คือกินได้นะครับส่วนไอ้ดังโงะเนี่ยก็ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนครับผม
อันดับสุดท้ายของทุกคนเลยที่แบบไม่ได้เลยในสามเมนูเนี้ยหนึ่งสองสาม
ดังโง่
ดังโงะครับ
ดังหัว
ใส่เต้าหู้จริงเหรอ
จริงๆเปิดสูตรได้เลยเปิดสูตรได้เลย
ทำไมวะ
มัน half way อ่ะมันยังแบบไม่อร่อยเท่าที่ควร
ถือว่าเป็นไงวันนี้
ก็โอเคก็โอเคนะ
ก็ดีฮะ ดีนะดีทั้งสองเมนูของคาวเนี่ยแต่ของหวานอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จ
แต่จริงๆดังโง่อะมันไม่ใช่ของของหวานญี่ปุ่นนะ ของญี่ปุ่นเป็นของกินเล่นแต่ไม่ใช่ของหวาน
อืม
อืม
ไปเราไปพักผ่อนกันก่อนดีกว่าไป
ได้ครับเดี๋ยวไปเล่นน้ำกันดีกว่า ไป
ไปครับทุกคน
เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงในที่ที่คนเขาบอกว่าต้องมาแล้วนะครับผมที่ที่แบบมันฮิตมากนะในโซเชียลนะครับที่เขามาถ่ายรูปกันนะครับผมอันนี้เรียกว่าฝายนะฝายมีหน้าที่ทำอะไรครับฝาย
ฝ่ายมีหน้าที่เอาไว้กันน้ำปะใช่ปะ
สำหรับพี่นะพี่ว่าฝายมันมีหน้าที่ไว้สำหรับชะลอน้ำไม่ให้มันลงมาแรงนั่นเองก็คือเหมือนกันน้ำไม่ให้เข้าสวนของชาวบ้านนั่นเองนะครับผมอันนี้มันเป็นที่ที่หนึ่งที่เขาบอกว่าฮิตมากในแถวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไงดีกว่า
ใช่ชะลอน้ำ อ่า ใช่เดี๋ยวเราจะลงไปดูว่าที่ที่ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย
อ่า
เขาไปกันตรงไหนกัน
ใช่ใช่แต่เราก็ยังไม่รู้นะว่าเป็นไงไหนไปดูไปดูไปดูลองไปดูสิ เอาละครับตอนนี้พวกเราก็ตัวสั่นกันหมดแล้วเนาะก็คือไปเล่นน้ำมานั่นเอง
หนาวอ่ะ ใช่
อ่าดูจากสภาพของพวกเราก็เหมือนลูกหมาตกน้ำ
ใช่
แต่สนุกนะสนุกนะสวยด้วยเออสวยมากสวยมาก
สวยมากๆเลยอ่ะแบบได้รูปดีๆเต็มเลย
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าพี่ผมบอกว่ามีบทลงโทษอะไรสักอย่างนี่แหละแต่เขาบอกว่าวัดจากการที่เราเล่นน้ำเมื่อกี้แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ
อุบไว้ก่อน
เธอคิดว่าเป็นยังไงเธอคิดว่ามันใครจะโดนลงโทษ
เออ
ไม่น่าใช่ผมอ่ะเพราะผมเต็มที่พี่ตัวสั่นด้วย
ถ้าว่าจะความเต็มที่ก็ไม่ใช่เพราะว่าฟ้องเล่นไปนอนเข้าไปเล่นอะไรเลย
เออเอาส
แต่แต่ว่าเอ็มถ้าเกิดวัดจากความหมั่นไส้เนี่ยเอ็มว่าเอ็มรู้เลยว่าใครจะโดน
ิ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ใช่เพราะว่า
เฮ้ยอะไรวะ
บทลงโทษน่าจะดูว่าจากความหมั่นไส้มากกว่าครับ
โอเค
อ่า
อ่ะ พี่โก้จะเป็นคนเฉลยว่าใครจะได้ทำอะไรวันนี้นะ
โอเค
คนที่ถูกลงโทษมีสามคนเพราะกติกาของเราคือคนที่เล่นน้ำแล้วตัวไปอยู่หลังน้ำตก
อ๋อก็คือห้ามเข้าน้ำตกอ่ะนะ
เออที่ฉันบอกว่าเข้าไป
อ่าลาก่อน ลา
เออ
เข้าไป
ก่อน
เนี่ยคนที่หนึ่งเนี่ย
ไม่น่าพี่โกยิ้มยิ้มอยู่บนสะพาน
เข้าทุกคนไม่ใช่เหรอ
ถ่ายมายิ้มยิ้ม
เข้าทุกคนแต่ฉันนับสามคนแรก
ใช่
คนที่สองใครก็
คนที่สอง
อะไรอ่ะ
ใครหายไปในภาพ
ใคร
กางเกงสีสี
ไม่ก็ตะกล้องเขาบอกว่าน้องน้องน้องให้เข้าไปยืนลอกมาเท่
เอ็ม
และเธอเข้าไปคนที่แรกคนแรก
เออเธอไม่เคย
ๆเอาก็เขา เขาบอก
อย่างคนนั้นน่ะเขาเข้าไปเล่นๆเพราะฉะนั้นเป็นคนแรกโดนก่อนแต่เธออ่ะ
ไปแค่หัว
เขาสั่งให้เข้าแต่เธอเข้าไปคนแรกทำไม
ไม่ก็ตะกล้องเขาบอกท่านทีหลังผมบอกผมไม่ทำ
วันหลังให้มันเล่นมัน
เออวันหลังต้องเล่นมั่นไปเลย
เออวันหลังเรามาให้แค่บังคับจิตใจเราเออ
เออ และคนที่สาม
ถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะเป็นเอ็ม
ครับ
ใช่
ชัดเลยหัวเข้าก่อนด้วย
มีสามคน
มีสามคน
ที่จะต้องโดนลงโทษซึ่งบทลงโทษของเราก็คือ
ครับผมสวัสดีครับตอนนี้พวกเราก็เปลี่ยนชุดกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วใครเป็นตัวอะไรบ้างอะไหน
แนะนำตัว
แนะนำตัวดีสำหรับเอ็มนะครับเอ็มคือแม่ไก่นะครับผมนี่ครับ
เอ็มโชว์ชุด อ้าว โชว์ชุด
เฮ้ยต้องปิดอะไรอ่ะอ๋อโอเคโอเค
จ้า
สาวสาวก็ได้ costume เป็นคุณยายอ่า
เออ
หมุนหมุนหมุน
เออน่ารัก
เออ
ส่วนชุดของผมนะครับมาในธีมฝันร้ายของบิ๊กบูมชื่อชื่อชุด
อีพีที่แล้วทำอะไรคนอื่นเขาเอาไว้อ่ะมันคือเวรกรรมสุดท้าย
จอย จอย หมุนหน่อย
หมุนหน่อย
หมุนหน่อยหมุนแบบนาง
หมุนหมุน
ทำตัวน่ารัก
แบบ
เฮ้ยอย่าอย่าแมนอย่าแมน
ใจเกงกูทำไม
หมุนแบบหมุนแบบไอ้นี่มิสมิสทิฟฟ้ามิสทิฟ้า
แล้วไม่ใช่และชุดเขาไม่ได้ใส่อย่างนี้ค่ะเขาใส่อย่างนี้พี่ตูม
เออโอเคโอเค
เออ
เอาต่อไปต่อไป
เอา
ส่วนฟองเป็นลูกไก่เหมือนกันครับชุดก็ไม่มีอะไรแค่ เป็นแบบนี้เฉย
ฟ้องโกงคนปะเนี่ย
ไม่ได้โกงครับ
มันไม่ใช่ชุดนี้เลยของจริงอ่ะ
ไปแล้วเราเปลี่ยนพี่เขาเห็นออกมาจากกระเป๋าแล้วว่าเป็นตัวนี้
ไปพี่ไป
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ พี่
ไปค่ะ
พี่เลยนะ
เออ
อ่ะมา
มาพร้อมไหมครับเตรียมรอชมเลยนะครับสามสาวดาวลูกไก่ไป
มา
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วคุณยายผู้เหงาหงอยโศกเศร้าเสียใจ อาศัยอยู่ตามลำพังณป่าอันไกลโพ้นคุณยายมีไก่อยู่สามตัวคุณยายก็รู้สึกปวดหลัง
ช่างปวดหลังเหลือเกิน
ลูกไก่สามตัวเห็นดังนั้นก็วิ่งเข้ามาคุยกับคุณยาย
โอ้โหทุ่มสุด โอเคมึงเลิกร้องเถอะจับแดกให้หมด
ข้าปวดหลังเหลือเกินเจ้าไก่เอ้ยหิวก็หิวแต่ข้าไม่มีอะไรกินเลย
ทันใดนั้นไก่ทั้งสามตัวต่างรู้สึกสงสารคุณยายจับใจ
เราจะทำยังไงกันดีกับคุณยายอะ
น่าสงสารคุณยายเนาะแก่ก็แก่ อายุปูนนี้
หิวก็หิว แล้วอาหารก็ไม่มี
ใช่
เราจะทำยังไงให้คุณยายได้กินอาหาร
ไก่หมายเลขหนึ่งคิดขึ้นมาได้
ก็ช่างมันเสียปะไร เราน่ะไม่ต้องทำดีกับคุณยายหรอกเราก็แค่รอกินอาหารที่คุณยายให้ก็พอ
จะได้เหรอยายยังไม่มีอาหารกินเลยแล้วเราจะกินอะไร
ไก่หมายเลขสองเห็นดังนั้นก็เลยพูดสวนขึ้นมาว่า
เรื่องของมึง
ทันใดนั้นคุณยายก็นึกขึ้นมาได้
เอ๊ะ ข้าเอาพวกแกไปส่งประกวดดีกว่าข้าจะได้ได้รางวัลมีอะไรกินมีเงินด้วยอ่ะ พรุ่งนี้ข้าส่งเข้าประกวดเลยดีกว่า
ณวันเข้าประกวดจริง มา
หมายเลขหนึ่งกระตากกระตากเข้าห้าแน่
เออ
หมายเลขสองฟองแฟงมาลองงองแงงกองแกงกองแกงในชีวิตเธอ หมายเลขสองฟองแฟงมาลองงองอะไรนะ หมายเลขสองฟองแฟงมาลองกองแกงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ
แอนแอนเชลีชื่อเหมือนแม่กูเลย
และตอนนี้ก็ถึงรอบกองไฟปริศนาและทางกรรมการจะให้ keyword มาให้พูดถึง keyword เป็นปริศนา ไก่หมายเลขหนึ่ง keyword ได้แก่
หยุด
ฟรอง จับเวลา
ฟรองเป็นคนที่อยู่ใน rookie เป็นดาราตลกและก็ฟันและเวลาพี่ฟองกินเหล้าพี่ฟองจะมึนแล้วก็ทิ้งตัวแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องคำว่าฟองเนี่ยทุกคนหมั่นไส้หมดทุกคนเลย แล้วก็เอ่อพี่ฟองเนี่ย ยืนอยู่ข้างๆผมแล้วก็
หมดเวลา
อะไรวะเนี่ย โอเค
ไก่หมายเลขสอง keyword ได้แก่ หยุด
พี่ฝน จับเวลา
พี่ฝนนะครับพี่ฝนเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าทุกคนได้เห็นหลังกล้องนะหรือว่า unseen นะคือแบบว่าไม่เหมือนกับหน้ากล้องทุกคนอาจจะเห็นตอนหน้ากล้องว่าอาจจะมีการพูดเข้ามาในแทรกในเสียงระหว่างตอนอัดอยู่ว่าแบบเฮ้ยทำทำอยู่ทำนี้แต่หลังกล้องที่ทุกคนไม่เห็นนะคือหนักกว่านั้นเยอะมากคือแบบว่าเรื่องเรื่องอะไรที่แบบลามกอนาจารสิบแปดบวกหรือว่าแบบเรื่องที่แบบแย่ๆแบบเถื่อนๆแบบว่าไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อนเรื่องนินทาเมาส์ชาวบ้านคือจะได้ยินจากพี่ฝนทุกอย่างคือเปิดโลกมากนะครับแล้วก็ถ้าจะให้พูดภายในสามสิบวินาทีก็คือจะบอกเลยว่าไม่ทัน
หมดเวลา
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ
ชนะเลย ชนะ ชนะเลย
เป็น keyword ที่ง่ายมากเลยอะครับ keyword อะ
ชนะเลย
ไม่คือแบบมันง่ายไงมันง่ายก็เลยตอบได้ โอเคคนต่อไป
keyword ได้แก่
หยุด
บูม
ว่าแล้วซื้อหวยทำไมไม่ถูกอย่างนี้เนี่ย
จับเวลา
ครับผมพี่บูมนะครับก็คือเด็ก rookie ที่แบบเข้ามาแรกๆเลยนะครับพี่บูมตอนนี้น่าจะเรียนอยู่วิศวะวิศวะจุฬานะครับปีสี่ครับใกล้จบแล้วครับเป็นบุคคลในรายการ Brothers on ครัวนะครับซึ่งวันนี้ไม่มาครับเพราะว่าติดภารกิจต่างๆนานาก็ว่าไปนะครับแล้วก็พี่บูมเนี่ยมีด้อมแฟนคลับชื่อว่าชาบูหมูกระทะของบูมถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็โอ๊ยยากนะคนเนี้ย
แล้วเรารักเขาปะ
ฮะ
เรารักเขาปะ
รักครับรักครับรักครับรักในมุมแบบพี่น้อง
หมดเวลา
และผลตัดสินนะครับผมก็ได้ออกมาอยู่ในมือแล้วนะครับทาแดนเออรอคอมเมนต์จากท่านผู้ชม
อ้าว
ทำไมมันมาอย่างนี้ล่ะ
อย่างนี้ก็แปลว่า
แปลว่าอยากให้คนดูนะครับผมเป็นคนตัดสินนั่นเองนะฮะว่าไก่ทั้งสามเบอร์เนี่ยใครจะเป็นผู้ที่ตกไปในกองไฟนั่นเองอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่า อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายของพวกเราปะ
ใช่ใช่แล้ว
อ่างั้นแสดงว่าถ้าอยากเห็นใครโดนลงโทษนะครับผมก็ขอให้มีแล้วก็ไว้เราจะกลับมาพบกันใหม่อ่า
อยากรู้ว่าสิทั้งทั้งหมดที่เราทำอะละครเรื่องไหนประทับใจมากสุด
น่าจะที่ที่เกาะแมงวันนะ เออที่มีนางเงือกอ่ะเออ
ชอบตอนที่เป็นนางเงือกเหมือนกันตอนที่ไปกินหมูกระทะกันปะเพราะว่าได้แสดงเป็นตัวหลักแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการแสดงที่แปลกใหม่มากไม่เคยทำมาก่อนครับแต่ว่าก็โอเคสนุกดีแล้วพี่บูมอ่ะ
ชอบ อี พี หนึ่งแล้วกันเพราะว่านั่นเป็น อี พี ที่แบบแต่งตัว soft สุดแล้ว ถ้ามาเทียบกับ อี พี นี้
จริง
อี พี แรกอะทุกคนแต่งตัวหล่อหมดเลยนะ
ครับ
แล้วหลังๆมาทำไมแต่งตัวอย่างนี้
นั่นสิฮะก็เป็นความ
แผนกล้องไปครับ
พี่ฝนอีกทีหนึ่งครับ
จากความประทับใจทุกคนทำกับข้าวเก่งขึ้นนั้นอันนี้ขอตบมือให้
ทำข้าวเก่งจริงๆแบบทอดปลาอะไรสามรสอะไร
กางเต็นท์ด้วยกางเต็นท์เก่ง
ใช่แล้วก็พัฒนาทำอาหารกางเต็นท์อะไรเงี้ย
กางเต็นท์เก่งจริงครับตอนแรกพี่ฟองใช้หนึ่งวันตอนนี้เหลือครึ่งวันแล้ว
ใช่ใช่
ชั่วโมงก็เสร็จแล้วครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
อ่ะพี่เอมมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับตัวเองบ้างไหมทำมาให้ทำมาแบบไหน
ก็สำหรับเอ็มนะเอ็มก็เอ็มว่าตอนแรกเอ็มไม่เคยกางเต็นท์เลยแต่ว่าพอได้เข้ามาอยู่ในรายการนี้เอ็มก็ได้ฝึกฝนตัวเองแล้วก็ได้ทั้งกางเต็นท์แล้วก็ได้ทำอาหารด้วยครับผม
ชอบละคร อี พี ไหนมากที่สุดนะ
อ่าสำหรับเอ็มเอ็มชอบ อี พี นี้นะครับเพราะว่าเหมือนเอ็มได้แบบสวมบทบาทเป็นอีกเพศหนึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่ครับผม
เราเกลียด อี พี ไหนสุด
ก็น่าจะต้องเป็น อี พี นี้นะ ถ้าพูดกันตรงๆเลย
เฮ้ยพูดกันตรงๆอย่างนี้เลย
ใช่เพราะอาอย่างแรกจบคนไม่ครบไงขาดคนหนึ่งแล้วก็เอาผมมาแต่งตัวอะไรไม่รู้เนี่ยคือถ้าคลิปนี้ออนไปเนี่ยแม่ผมแบบ แบบเหมือนให้ผมแต่งตัวไม่กลัวที่บ้านล้อเลยอะชุดเนี้ย
<laughs>
แม่ดูใช่ไหม
ไม่มีใครล้อหรอก
แม่ดูแม่ดูแน่ๆอะแล้วแม่ก็บอกบูมไม่แต่งตัวอะไรของบูมเนี่ย
feel นี้เลยมีอะไรจะพูดไหม
สำหรับพี่เหรอก็มันเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์เนอะที่พวกเราได้ออกมาต่างจังหวัด แล้วก็ได้ทำกิจกรรมอะไรที่แบบว่าบางทีพวกเราก็อาจจะไม่ได้หาทำกันนั่นเอง
ใช่ ใช่แทบจะไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลยที่ที่มาทำในรายการเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ ไม่แต่ว่ามันก็เหมือนนึกย้อนกลับไปในตอนที่เราเรียนลูกเสือนะลูกเสือมันก็มีพวกการแสดงละครรอบกองไฟอะไรอย่างนี้ด้วยนะอ่าไม่เคยแสดงว่าไม่ได้เรียน
อ๋อไม่เคยไม่เคยไม่ไม่ ไม่เคยแบบต้องแสดงละครเลยหน้ากองไฟ
อ่าอ่าโอเคโอเค
ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาถึงตอนจบเลย
ใช่
ห้าอี พีเลย
อ่า
ใช่ใช่
นะครับผม
ห้า อี พี ดูมาตลอด แม้จะแบบมีช่วงหนึ่งแบบหายหน้าหายตากันบ้าง แต่ทุกคนก็รอนะครับ แล้วก็ อยากขอบคุณสถานที่ดีๆอย่างนี้นะครับ
อืม
อ่า
ไร่เขาอบเราถ้าใครแบบ
อ่า
อยากมาเที่ยวก็มาได้ครับ สนุกสนุกสนาน
ใครใครอบเราใครอบเรา
ฮะ เขาอบเรา
อ๋อไล่เขาอบเรา
ใช่ครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไหม
อ๋อ ลาไปก่อนเลยเหรอ
แต่อย่าลืม
อย่าลืม
อย่า
กดไลค์
กดไลค์กด
ลืมกดไลค์
อืม
กดแชร์
แชร์
Subscribe
อ่า
กด subscribe
กด Subscribe
อ่าแล้วก็
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งด้วยนะครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็ติดตามพวกเรากันต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณคร
ครับผม
ครัับ
บ
บ๊ายบาย นี่ครับนี่เอาแบบนี้นะครับทุกคน
สาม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 
หมายเลขสองฟรองแฟงมลองกองแกงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ
ในชีวิต
อนาจารสิบแปดบวกหรือว่าแบบเรื่องที่แบบแย่ๆแบบเถื่อนๆแบบว่าไม่มีใคร
ไปช่วยเขาสิ
เขากางไม่เสร็จหรอกวันเนี้ย